มายังอยู่ครับ Isuzu 115 NPR อยู่นะฮะวันนี้มาดึงออกครับนะฮะไม่ได้ ปกติรถคันนี้มันจะเป็นท้ายลากนะ แต่ ตอนนี้ก็ ท้ายลากเจ้าของรถเขาไม่ให้นะฮะท้ายลาก ก็เลยเอาทรงเลงแทนนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับคุยราคาเรียบร้อยแล้ว รถเป็นรถวิ่งวัวนะคัสซีไม่สวย แล้วก็ทำให้ คัสซีมันผุนะครับภาษีแจ้งม89ไว้นะเล่มชุดโอนครบเลย นะฮะตัวนี้ เป็น115แบบ6น็อตเลยนะไม่ใช่รถประกอบนะเป็น6น็อตแท้เลยครับ ลากออกมาแล้ว โอ้ ใส่2เส้นเลยเหรอ สายไฟโบติดติดจะบอกโบติดนะ ติดปะ โอ้ติดติดติด โอเค ไป หัวก็ผุพื้นหน่อยนะฮะดูก็ผุหน่อยแต่โดยรวมก็โอเค ดีครับมีรถไถครับ ยาง825นะฮะรถในห้อยเก่า นะเครื่องเป็น115เลยนะเป็นปั๊มไอดีใหญ่ปั๊มแถวนะไม่ใช่ปั๊มโรตารี่ ไปเลยครับไปเลย อีก พอครับพอ เฮ้ยถือไม่ห้องบ่ได้ห้องซ้ำ ซิ่งเลยว่ะ รถในห้อยครับมานะตัวนี้ก็แยกอะไรทุกชิ้นส่วนนะครับ ใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับที่ร้านมาวินเชียงกงนะ เนี่ยเหล็กฉากก็ผุหน่อยพื้นผุแล้วนะ เพราะว่ารถมันวิ่งวัวครับนะ เหล็กฉากเหล็กอะไรนะ เนี่ย มันผุ ไม้ก็ผุนะเดี๋ยวเอาไปตัดครับ เนี่ยหางได้เท่านี้แหละนะครับมันจะเป็นสองพับ นะหางมันเลยทำให้ แกเอาออกนะครับ แกว่าจะไปทำที่ล้างรถแกว่านะ เอาเลยลูกสาวขายพอมาเห็น ถังน้ำมันครับ นี่หัวเจ๋ง เอากุญแจไปไหนเนี่ย ล็อกคอปะเนี่ย กุญแจมันอยู่แสบ ฮะ
กุญแจมันอยู่ไสล่ะบาด
ยามันล็อกคอนะ อ่ะเครื่องก็แห้งดีอยู่ครับ เครื่อง115เลยนะใครหาอยู่มีใบคุมนะตัวนี้แต่ไม่รู้ว่าเครื่องดีไม่ดีนะค่อยมาคอยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเป็นอย่างไร เครื่องเดี๋ยวซื้อแบบไม่ได้ลองสตาร์ท นะฮะนี่ตัวนี้เสริมปีกออกมาครับ นี่เสริมปีกออกมาเพื่อ
ครับเปิดลองดู
อ๋อครับผมใช่ครับ
ลองเขายังเปิดก็ได้หรอกอัน
เดี๋ยว บ่ได้ดิ
แล้วมาเปิดให้ลอง
นี่มันมีปุ่มกดอยู่เลย
อันวะ
มันคันนั้นบ่
นี่งัดขั้นนั้น
บ่แม่นดอกมัน
มันมีของคันหนึ่งอยู่เลยมันมีสองคันของมัน
ดอกมันมันสิเฮ็ดอีกอันหนึงอีกไง
นี่มันปิกอัพขั้นหนึ่งขั้นนั่นปิกอัพขั้นบักเก็บมาไปนะ
เวลาเลี้ยวหลายๆฮักข้อรอข้อล็อกเลย งานเข้าเลย ปกติมันจะล็อกนี่มันจะมีที่กดตรงนี้ครับ
อยากเอาอย่างที่ไปอ่ะ
อ่ะก็ใครหาอยู่ก็ เข้าไปดูได้ครับ เฟืองท้าย อีซู115ไม่รู้ว่าใครหาถามหาอยู่เฟืองท้ายตัวนี้